ฮะ ไปเกี่ยวข้องยังไง
ผมรอให้การกับตำรวจดีกว่ามั้ง
แป๊บนึงครับเดี๋ยวก็ ทีเดียวเลย ไม่ถ่ายขอถ่ายแบบ แยกๆกันนะจะได้ไม่
มานี่เหรอ
ชื่อธนพงศ์ครับ
ธนพงศ์มานั่งนี่นั่งเลยธนพงศ์นี่เพิ่งเสร็จมาใหม่ๆ
จะเป็น
เขาอยากรู้เรื่องนี้ไง ขออนุญาตไม่ถ่าย มันต้องถ่ายอยู่แล้วแหละเพราะมันเป็นเอกสาร
มา
ขออนุญาตติดต่อสอบถาม
อันนี้จากคอมไม่ใช่เหรอเรื่องนี้ อันนี้เราทำเองใช่ไหมแผ่นนี้แต่แผ่นจริงมี ไอแผ่นเนี้ยแผ่นที่อยู่ในมือท่านผู้การเนี่ยคือแผ่นที่เราเขียนขึ้นเองในคอมใช่ไหม
มีอยู่ในคอม
ใช่ป่ะเราทำขึ้นมาเองในคอมใช่ไหมแผ่นนั้นน่ะ ไอแผ่นจริงน่ะเห็นอยู่แล้วแต่อันนี้คือทำอย่างอยู่ในคอมใช่ไหม
นี่มันเป็น
จะให้เอาคอมมาเปิดเปล่าคุยกับผู้การให้ทราบท่านทราบท่านจะได้ทราบวิธีการคิดของเรา
คิดอธิบายฟังดิ
นั่นแหละ ครูดูถูกอะไรก็บอกไป
คิ ดประดิษฐ์ดิว่าเป็นไง
ทำไมถึงทำอ่ะเมื่อสักครู่เนี่ยทำไมถึงทำอย่างนี้อ่ะเมื่อสักครู่ที่บอกผมอ่ะ
อธิบายทำไมถึงกล้ามาทำ ต่างๆนานาเนี่ยผู้ที่ได้รับหรือผู้ที่ รับทราบเนี่ยต้องตรวจสอบนะครับว่า